คุณผู้ชมคะหลังจากที่เมื่อวานนี้เราได้นำเสนอเหตุการณ์ที่พระอนุรักษ์ป่าบ้านคึมบงถูกปลัดอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามให้ออกจากพื้นที่ป่าสาธารณะโดยอ้างว่าพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่สำคัญสำหรับที่หลวงหรือนสลแม้ว่าพระสงฆ์และชาวบ้านบอกว่าเขาใช้เวลากว่า สิบ ปีทีเดียวค่ะในการพลิกพลิกฟื้นผืนป่าเสื่อมโทรมถึง
ครับ
เจ็ดร้อย ไร่จนทุกวันนี้ผืนป่าเสื่อมโทรมกลับมามีสภาพสมบูรณ์เป็นป่าต้นน้ำในปัจจุบันแล้ว
และแม้ว่าพื้นที่นี้นะครับจะเป็นพื้นที่ป่าแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยมีหน่วยงานเข้ามาดูแลซึ่งพระสงฆ์ในวัดป่าบ้านคึมบงนะครับก็ออกมายืนยันว่าได้รับอนุญาตจากคณะสงฆ์จังหวัดมหาสารคามฝ่ายธรรมยุตและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้เข้ามาอาศัยอยู่ในพื้นที่ป่าดังกล่าวได้ครับ
พระสุริยาอาภัสโรเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านคึมบงตำบลหนองโพอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามออกมาชี้แจงกรณีที่ปลัดอำเภอนาเชือกจะให้พระสงฆ์ย้ายออกจากพื้นที่ป่าสาธารณะบ้านคึมบงภายในสามเดือนโดยอ้างคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ทวงคืนผืนป่าว่าวัดป่าบ้านคึมบงมีสถานะเป็นที่พักสงฆ์ตั้งอยู่ในพื้นที่ป่าสาธารณะบ้านคึมบงเขตป่าสงวนแห่งชาติหนองคูหนองดูนมีเนื้อที่กว่าเจ็ดร้อยไร่เดิมพื้นที่แห่งนี้เป็นป่าเสื่อมโทรมวัดและชาวบ้านช่วยกันฟื้นฟูมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จนทุกวันนี้กลายเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็ยืนยันนะคะว่าการตั้งที่พักสงฆ์ได้รับอนุญาตจากคณะสงฆ์จังหวัดมหาสารคามฝ่ายธรรมยุตให้ตนและพระลูกวัดสามารถเข้ามาอยู่อาศัยเพื่อช่วยกันอนุรักษ์และปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติรวมถึงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สมัยรัฐบาลของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ วัดก็เคยเข้าร่วมโครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าไม้ ร่วมกับพระสงฆ์ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ป่าไม้ทั่วประเทศ โดยมีหนังสือรับรองจากรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในขณะนั้น เช่นเดียวกับสำนักสงฆ์บ้านหัวหนองในตำบลเดียวกัน ที่ปลัดอำเภอให้รื้อถอนเสนาสนะต่างๆ ออกจากป่าสาธารณะพื้นที่ สิบสอง ไร่ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ทั้งที่ก่อนจะสร้างที่พักสงฆ์ทั้งสองวัดได้ผ่านการทำประชาคมจากชาวบ้าน โดยพระสรุยาตั้งข้อสังเกตว่าการให้พระออกจากป่าสาธารณะมีการเลือกปฏิบัติหรือไม่ เนื่องจากทำเฉพาะในพื้นที่ตำบลหนองโพและตำบลเขาไร่จากทั้งหมด สิบ ตำบล
เขากำหนดให้เวลาสามเดือน สั่งรื้อถอนทุกอย่าง
ครับ ถ้าเขายังยืนยันว่า ภายในสามเดือน วัดต้องรื้อถอนอะไรทั้งหมดออกไปเนี่ยทำยังไง
ก็อาตมาก็ต้องขอวิงวอนสื่อมวลชนหรือประชาชนที่ดูทั้งประเทศ ต้องช่วยอาตมา เพราะว่า <coughs> มันเขาทำถูกหรือยัง
ครับ
เพราะว่า พวกเราปลูกกันมาสิบสองปี แต่อยู่ๆเขาจะมา ตั้งข้อหาบุกรุก ทั้งที่เรารักษา ป่าทั้งหมด เป็นผู้ดูแลป่าช่วยรัฐ
ครับ
จนป่าสมบูรณ์ขึ้นมา อยู่ๆเขาจะมาแจ้งข้อหาบุกรุก จะให้สู้ทางกฎหมาย อาจารย์ก็ไม่มีเส้นมีสาย ไม่รู้จักใคร ไม่มีบารมีถึงขนาดนั้น
ครับ
ถ้าเขาให้ออกถึงเวลาถ้า ทาง สื่อท่านสื่อมวลชนทั้งหลาย ช่วยอาตมาไม่ได้ก็จำเป็นต้องออก
ก็ไม่อยากออกไปเพราะว่าก็ยัง สงสารญาติโยมที่มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลอยู่
ครับ
ก็เห็นว่ามันไม่เหมาะไม่ควรที่ว่าจะไล่พระออกจาก สถานที่แห่งนี้มันไม่ควร ถ้างั้นศาสนาพุทธจะอยู่ได้ยังไง
ครับ
เพราะว่ามหาสารคามนี้เป็นแดนพุทธภูมิเหมือนกัน ถ้ามาทำอย่างนี้กับพระสงฆ์องค์เจ้ามันก็ไม่ไม่ถูกหลัก
ครับ
เพราะว่าจริงๆที่ว่าสถานที่แห่งนี้เป็นที่สาธารณประโยชน์หรือว่าป่าชุมชน มันก็ต้อง อย่างที่พระมาอยู่ก็เพื่อประโยชน์ของชุมชน
ครับ
เพราะว่าอย่างญาติโยม ทุกข์ใจก็ต้องเข้าวัด อันนี้คือเป็นสถานที่ที่ที่ทำจิตใจให้ญาติโยมพ้นทุกข์
ทีมข่าว One News ได้สอบถามไปที่ปลัดอำเภอนาเชือกนะคะ ก็ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ค่ะ ชี้แจงกับทีมข่าว One News ว่าที่พักสงฆ์และสำนักสงฆ์ทั้งสองแห่งอยู่ในพื้นที่ป่าสาธารณะ มีหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงหรือนสลกำหนดเป็นพื้นที่ที่ประชาชนสามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ อยู่ในการดูแลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย แต่มติคณะกรรมการป้องกัน และแก้ไขปัญหาพระสงฆ์ในพื้นที่ป่าระดับจังหวัดมหาสารคาม ลงวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไม่รับพิจารณากรณีที่วัดยื่นขอเข้าร่วมโครงการรักษาป่าไม้ ทำให้ไม่สามารถตั้งที่พักสงฆ์ได้ และพระทั้งสองรูปได้ลงนามในในหนังสือบันทึกข้อตกลงที่จะออกจากพื้นที่ป่าเรียบร้อยแล้ว